พี่น้องครับสำหรับในเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในพระธรรมปฐมกาล บทที่21ข้อที่8ถึงข้อที่21
ฮากาและอิชมาเอลถูกขับไล่ เด็กนั้นก็เติบโตขึ้นและหย่านม อับราฮัมจัดงานเลี้ยงใหญ่ในวันนั้นเมื่ออิสอัคหย่านม แต่ซาราเห็นบุตรชายของฮากาคนอียิปต์ซึ่งนางคลอดให้อับราฮัมกำลังเล่นกับอิสอัคบุตรชาย นางจึงพูดกับอับราฮัมว่าไล่ทาสหญิงคนนี้กับลูกชายของนางไป เพราะว่าลูกชายของทาสหญิงคนนี้จะเป็นทายาทมรดกร่วมกับอิสอัคลูกชายของฉันไม่ได้ อับราฮัมกลุ้มใจมากเรื่องบุตรชายของท่าน แต่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า อย่ากลุ้มใจเพราะเรื่องเด็กนั้น และทาสหญิงของเจ้า ทุกสิ่งที่ซาราขอก็จงทำตามที่นางขอ เพราะชื่อของเจ้าจะสืบต่อไปทางเชื้อสายของอิสอัค ส่วนบุตรชายของทาสหญิงนั้น เราจะทำให้เป็นชนชาติหนึ่งด้วย เพราะเขาเป็นเชื้อสายของเจ้า อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด เอาขนมปังและน้ำหนึ่งถุงหนังให้แก่ฮากาใส่บ่านางไปพร้อมกับเด็กนั้น แล้วให้นางออกจากบ้านไป นางก็ไปและพเนจรไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเบเอลเชบา เมื่อน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้ว นางก็ทิ้งเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วนางก็ไปนั่งตรงข้ามห่างออกไป ประมาณระยะลูกธนูตก เพราะนางพูดว่า อย่าให้ฉันเห็นความตายของลูกเลย ขณะที่นางนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นางก็ร้องไห้เสียงดัง พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องของเด็กนั้น และทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮากาจากฟ้า กล่าวกับนางว่า ฮากา เจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงของเด็กณที่เขาอยู่นั้นแล้ว ลุกขึ้นพยุงเด็กนั้นขึ้น เอามือจับเขาไว้ให้แน่น เพราะเราจะทำให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ชาติหนึ่ง แล้วพระเจ้าทรงเปิดตาของนาง นางก็เห็นบ่อน้ำแห่งหนึ่ง จึงไปเติมน้ำเต็มถุงหนัง และให้เด็กนั้นดื่ม พระเจ้าทรงอยู่กับเด็กนั้น เขาเติบโตขึ้น อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และเป็นนักธนู เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งปาราน มารดาก็หาภรรยาคนหนึ่งจากแผ่นดินอียิปต์ให้เขา
พี่น้องที่รักครับในเช้าวันนี้หัวข้อที่เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันคือ พระเจ้าทรงยุติธรรม พระเจ้าทรงยุติธรรม พี่น้องครับเมื่อเราดูในบริบทตอนนี้เราก็ได้เห็นถึง การเป็นแม่คนหนึ่งที่เป็นทาสใช่ไหมครับคุณแม่คนนี้ก็ชื่อฮากา แต่เมื่อเราดูในชีวิตของฮากาแล้วคือเป็นคุณแม่ที่เขาไม่ได้ ค่อยได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่ แล้วก็เขาเป็นแม่ที่เหมือนกับว่า เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้เหมือนกับว่าต้องเจอปัญหามากมาย ที่ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม และยิ่งกว่านั้นเขาเป็นทาสเหมือนกับว่าเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการต่อรอง ต่อคนที่เป็นนายของเขา แต่พระคัมภีร์ได้บอกเขาว่า ถึงแม้ว่ามนุษย์นั้นไม่ยุติธรรมแต่ว่าพระเจ้านั้นทรงยุติธรรม ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับก็คือเหมือนกับว่าในบริบทนี้เราก็ได้เห็นถือ นาซาลาเนาะเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ใช้สิทธิอำนาจเหนือกว่าอับราฮัมด้วยซ้ำเนาะเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าบริบทนี้ได้อันที่ว่าเหมือนกับว่านาซาลาเป็นคนที่รู้สึกว่าใจร้ายมากนะครับ ก็คือเริ่มต้นอย่างไรครับเมื่อเราดูในเหตุการณ์นี้คือเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลบทที่16ข้อที่3หมายว่าอะไรครับ บอกว่าเมื่ออับราฮัมอยู่ในดินแดนคานาอันประมาณ10ปีแล้วนาซาลาภรรยาก็ยกฮากาก็คือ ให้เข้าไปอยู่กันเข้าไปนอนกับอับราฮัมเนื่องจากว่าเขาคิดว่า เขาไม่สามารถที่จะมีลูกให้อับราฮัมได้มันก็ว่าอย่างหนึ่งที่เขาได้เห็นก็คือว่านาซาลายนั้นเขาขาดความเชื่อ เขาขาดในการรอคอยพระเจ้าเขารีบตัดสินใจด้วยตัวเองโดยการที่ให้ทาสคนนี้ ไปนอนกับภรรยา แล้วก็เพื่อที่จะให้เชื้อสายของเขานั้นจะเป็นผู้รับมรดกจากทาสของเขาคนนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเมื่อ ผู้หญิงคนนี้ตั้งครรภ์แล้ว ก็ทำให้ นาซาลานั้นรู้สึกไม่พอใจ หลังจากนั้นเขาก็ไล่นาฮากานี้ออกไปนาฮากานี้ก็ออกไป ก็ไปแล้วก็ ร้องไห้พระเจ้าก็ได้มาหนุนใจนะครับ และในบริบทตอนนี้เช่นกันก็ได้เห็นถึงว่าครอบครัวนี้ เนื่องจากว่าซาลานั้น เขาใช้สิทธิอำนาจเหนือกว่าอับราฮัม และทำให้ ทาสคนนี้ต้องได้รับผลก็คือจะคล้ายๆครอบครัวที่เกิดการแตกแยกหรือว่าเป็นครอบครัวที่รู้สึกว่า ไม่ค่อย มีความอบอุ่นเนื่องจากว่ามีบางอย่าง เนื่องจากว่ามีความคิดเห็นบางอย่างไม่ตรงกันนะครับนะครับเมื่อเราดูในบริบทข้อที่8ถึง ก็ได้เห็นถึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็คือก่อนหน้านี้ในปฐมกาลบทที่6ข้อที่6ก็เกิดขึ้นมาแล้วก็คือจากว่า เมื่อ นาซาลาคนนี้ไม่พอใจกับนาฮากาก็ไล่เขาไป และในข้อที่8ถึง4วันนี้เช่นกันเมื่อเขาเห็นว่า ลูกชาย ตัวเอง หรือว่าลูกฮากาเล่นด้วยกันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนกับว่าเขาคิดว่า คนนี้เขาจะเป็นคนที่รับมรดกหรือว่ารับพระพรกับเขากับลูกชายเขาไม่ได้ เขาก็เลยสิ่งหนึ่งที่เขาตัดสินใจก็คือว่าเขาจะต้องขับไล่ออกไป เขาจะต้องไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไปเพื่อที่รู้ว่าพระสัญญาที่พระเจ้าให้กับเขานั้นคือต้องเป็นเชื้อสายเขาเท่านั้นคนอื่นจะไม่ได้รับสิทธิ์เลย พี่น้องครับเมื่อเรามองในมองหนึ่งเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ ไม่มีใจเมตตาหรือว่าไม่มีใจที่จะเผื่อแผ่หรือว่าไม่มีใจที่รักคนอื่นเลยเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเมื่อเราดูในบริบทตอนนี้สลัดนาสลาย แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเมื่อเขาทำอย่างนั้นแล้ว นะก่อนหน้านี้เขาทำยังไงครับเขาเคี่ยวเข็นนาฮาการเหมือนกับว่าเขาว่าเคี่ยวเข็นก็คือหมายความว่ากดดันหรือว่าเขาทำอะไรบางอย่างเพื่อกดดันให้เขาไม่ให้เขาที่จะอยู่ในบ้านนี้ต่อไป แต่ว่าเมื่อนาฮาการเนี่ยออกไปพระเจ้าก็ได้บอกกับเขาว่าให้เขากลับมารับใช้นายต่อนาฮาการก็กลับมาแต่ว่าบริบทตอนนี้เขาก็ใช้ วิธีเดิมครับว่าขับไล่ออกไปก็คือเขาใช้สิทธิอำนาจของตัวเองเพราะว่าเขาเป็นเจ้านายอันนี้เป็นทาสเมื่อเขาทำอย่างนั้นนาฮาการก็ออกไป แต่ว่าเมื่อเขาขับไล่ออกไปแล้วก็ทำให้คนที่ได้รับผลอย่างที่สองคือคนที่เป็นทุกข์มาก็คือว่าอับราฮัมในข้อที่11ถึงข้อที่14เราก็ได้เห็นว่า อับราฮัมนั้นรู้สึกทุกข์ใจอย่างหนักเรื่องของนาง ภรรยาเขาเรียกว่าคล้ายภรรยาน้อยเนาะเพราะว่าเขาเป็นเมียคนที่สองแล้วก็เขาทำให้เขารู้สึกกลุ้มใจอย่างมากเพื่อที่อะไรครับเขาจะต้องบอกว่าอะไรครับเพราะว่านาซาราบอกเขาว่าจะให้คนนี้มาอยู่กับเราไม่ได้เราจะต้องขับไล่มาไป พี่น้องครับในความเป็นพ่อถ้าเรา สมมติว่าคนที่เป็นลูกของเราหรือว่าเป็นเชื้อสายของเราที่เขาจะเกิดมา แล้วอยู่กับเราประมาณระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเราจะต้องตัดขาดออกไปก็คือเป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมครับพี่น้องอันนี้เราจะเข้าใจถึงความรู้สึกของการเป็นพ่อที่ ของพ่อหรือว่าครอบครัว คือการเป็นพ่อคือการเป็นผู้นำของครอบครัวแต่ว่าเมื่อตัวถึงจุดหนึ่งที่เขาจะต้องตัดสินใจบางอย่างเป็นสิ่งที่อับราฮัมรู้สึกกลุ้มใจอย่างมากใช่ไหมครับคำว่ากลุ้มใจมากคือเป็นทุกข์มาก กลุ้มใจมากจนเขาต้องมาเฝ้าพระเจ้าว่าเขาจะต้องทำยังไง พระเจ้าก็ได้บอกเขาว่า ไม่ต้องกังวลบอกว่า ทำตามที่นาซาราขอ พระเจ้าก็ได้บอกเขาว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้ง ลูกชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้ที่เป็นทาส พระเจ้าจะอวยพรเขาให้เขาเป็นชนชาติอีกชนชาติหนึ่งนะนี่เป็นการสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นถึงแบบอย่างของอับราฮัมคือว่าอับราฮัมไม่ได้ตัดสินใจด้วยความคิดของตัวเองหรือว่าอับราฮัมไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่า เขาจะต้องทำอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งที่อับราฮัมทำก็คือว่ามาถามพระเจ้าก่อนว่าพระเจ้าถ้าลูกจะตัดสินใจอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีไหมถ้าพระเจ้าจะทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ร้ายใช่ไหมพระเจ้าก็บอกว่าทำตามในสิ่งที่ นาซาราขอและพระเจ้าบอกว่าเราจะอวยพรเชื้อสายของเขานะและยิ่งกว่านั้นเมื่อเราดูในข้อที่15ถึง16อันนี้เมื่อกับว่า เมื่อนาง ฮากานั้นได้พเนจรไปในถิ่นทุรกันดารในเบเออร์เชบาพี่น้องครับในเบเออร์เชบานั้นเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งอยู่ในทะเลทราย แล้วก็เป็นสิ่งที่อะไรครับอับราฮัมให้เขาแค่อาหารประมาณหนึ่งและก็แค่น้ำถุงหนึ่งที่อยู่ในถุงนั้น แต่ว่าในตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ นาฮาการนั้นรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกทรมานมากรู้สึกสิ้นหวังมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเมื่อเขาออกไปกับลูกชายแล้วก็ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็มีน้ำแค่ถุงหนึ่งแต่ว่าน้ำนั้นหมดแล้วรู้สึกว่าเขาไม่มีความหวังแล้วและสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาให้อิชมาเอลนั้นหรือว่าลูกเขานั้นอยู่ห่างจากเขาประมาณลูกสองธนูถึงก็ประมาณ ก็ไกลอยู่เนาะก็ได้เห็นถึงว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกมีใจอะไรกันในข้อที่6บอกว่าอะไรครับอย่าให้ฉันเห็นความตายของลูกเลยมันก็ว่าในใจหนึ่งเขาก็ไม่อยากทอดทิ้งลูกชายคนนี้เขามีใจสงสารเขาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะ เขาไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ต่อไปเพราะว่านะอยู่ในที่ทุรกันดารและในตอนนั้นเป็นที่ที่แห้งแล้งและก็ไม่มีน้ำอากาศก็ร้อนด้วยนะครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า เป็น ความมีการเขาเรียกว่านะฮะการเผชิญปัญหานี้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เจ็บปวดนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าได้อ่านเรื่องนี้ดูแล้วก็ข้าพเจ้าอินเข้าไปด้วยหรือว่าใครคนด้วยรู้สึกว่าโอ้ ข้าพเจ้ารู้สึกสงสารนะฮาการมากที่เขาต้องเจอคือว่าเขาอยู่ดีๆแล้วก็ถูกขับไล่แล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยก็ทำให้ชีวิตเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าในข้อที่15ถึง16พระเจ้าก็ได้บอกกับเขาว่า ไม่ต้องกลัว เรามา เราได้ยินเสียงร้องทุกข์ของเจ้า พระเจ้ารู้ว่านาฮาการไม่ได้รับความเป็นธรรมพระเจ้าบอกว่า เรา ได้ยินเสียงร้องของเด็กนั้น และเราจะอวยพรเด็กนั้นว่าให้เขาเป็นชนชาติชนชาติหนึ่ง จงลุกขึ้นแล้วก็กลับไปหาเด็กคนนั้น แล้วมีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้เห็นคือว่าพระเจ้าได้เปิดตาของเขาให้เขาได้เห็นน้ำหนึ่ง ที่เขาจะต้อง ถ้าไม่มีน้ำคือเขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้เหมือนกับว่าพระเจ้าได้เปิดตาของเขา ให้เขาได้เห็นน้ำบ่อนั้นหนึ่งที่เขาไปตักน้ำแล้วก็มากินอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาได้เห็นว่าพระเจ้าได้มาหนุนใจเขาพระเจ้าได้มาทำให้เขานั้นมีความหวังอีกครั้งหนึ่งในความสิ้นหวังของนาฮากา พี่น้องครับใน บริบทตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะใช่ไหมครับในข้อที่17ถึง21และพระเจ้าก็ให้เขานั้น ได้มีน้ำอีกครั้งหนึ่ง และเป็นสิ่งหนึ่งที่ พระวจนะตอนนี้ได้หนุนใจว่า พระเจ้าได้สำแดงพระองค์เองต่อนาฮาการว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม ถึงแม้ว่าคนของพระเจ้าจะไม่ทำความจะไม่ ถึงแม้ว่าคนของพระเจ้าจะไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมแต่สิ่งหนึ่งพระเจ้าได้สำแดงให้ฮาการเห็นว่าพระเจ้าของอับราฮัมเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนม์อยู่พระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าที่อับราฮัมติดตามนั้นเป็นพระเจ้าที่มีความรักมีใจเมตตา และพระเจ้าได้สำแดงพระองค์เองว่าพระเจ้า ให้ความยุติธรรม ถึงแม้ว่าคนคนนี้ไม่ได้รับความยุติธรรม พระวจนะในเช้าวันนี้ก็ได้หนุนใจเราว่า ในชีวิตบางครั้งเมื่อเราไม่ได้รับความเป็นธรรม และยิ่งกว่านั้นบางครั้งเมื่อเราอยู่ในการข่มเหง หรือว่ายิ่งกว่านั้นบางครั้งเมื่อเราอยู่ในการเอาเปรียบบางอย่าง พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราว่า ให้เราที่จะวางใจในพระเจ้า พระเจ้าทรงเห็นพระเจ้ารู้ เมื่อที่หาการที่เขาไม่ได้รับความยุติธรรม หลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้เติมเต็มพระเจ้าได้แสดงให้กับเขาว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมของเขา ที่เขาต้องออกไปพเนจรแบบนี้พระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเขาพระเจ้าให้เขาเจอเหตุการณ์บางอย่างเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าพระเจ้านั้น ทรงรับฟังเขาเหมือนชื่อของลูกชายของเขาคืออิชมาเอล อิชมาเอลแปลว่าอะไรครับพระเจ้าทรงได้ยินเสียง พระเจ้าทรงได้ยินฉันก็คือพระเจ้าได้ยินเสียงความทุกข์ของฉัน คือนี่ชื่อที่มีความหมายของลูกชายของเขา และพระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่19บอกว่าแล้ว นี่แน่ ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้าอย่าแก้แค้นแต่จงมอบการนั้นไว้ แล้ว แต่พระเจ้าจะทรงลงโทษเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบแทน และในพระธรรมสดุดีบทที่9ที่4บอกว่าอะไรครับ เพราะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่พระองค์ แก่ข้าพระองค์พระองค์ประทับบนพระที่นั่งและทรงพิพากษาอย่างชอบธรรม และในพระธรรมสดุดีบทที่33ข้อที่15บอกว่านะครับพระยาเวห์ทอดพระเนตรจากฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงเห็นมนุษย์ทุกคน พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราในวันนี้ว่า พระเจ้าทรงยุติธรรมเสมอ แม้ว่าชีวิตของเราบางครั้งเราไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือว่าคนที่ทำให้เราผิดหวัง หรือว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือว่านะครับให้เรามอบให้กับพระเจ้า พระเจ้า จะนำพระเจ้าจะตอบแทน และพระเจ้า จะยศชูหรือว่าพระเจ้าทุกอย่างถ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะจัดการในเวลาของพระองค์ เราไม่ต้องแก้แค้นด้วยตัวเอง ให้เรามอบความแก้แค้นให้กับพระเจ้า ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ